ด้านหนึ่งท่านผู้ชมอันนี้เป็นเรื่องดีๆนะครับมอบโอกาสและก็อนาคตให้กับเด็กไทยครับ
ครับ
เครือเจริญโภคภัณฑ์หรือว่า ซี พี นะครับจัดพิธีมอบทุนการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับหรือว่า ซี พี จัดพิธีมอบทุนการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กับนักเรียนนิสิตนักศึกษาทั่วประเทศมีคุณหมอธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์นะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีมีคุณสุภชัยเจียรวนนท์ครับประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์มอบเกียรติบัตรแล้วก็ให้โอวาทกับเยาวชนที่รับทุนรับทุนนะครับในพิธีมอบทุนปีนี้จัดต่อเนื่องกันเป็นปีที่ สี่สิบเจ็ด แล้วนะครับนับตั้งแต่เริ่มโครงการเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มีคนรับทุนไปแล้วกว่า หกพันแปดร้อย คนด้วยกันภายใต้แนวคิดการศึกษาคือรากฐานของการพัฒนาคนและประเทศคุณสุภชัยบอกว่าทุนการศึกษา ซี พี เป็นสัญลักษณ์ของความเพียรความตั้งใจดีครับที่จะพาเยาวชนก้าวข้ามอุปสรรคแนวทางนี้ก็สอดคล้องกับค่านิยมหลัก หก ประการของเครือเจริญโภคภัณฑ์ที่มุ่งจะทำธุรกิจให้เติบโตคู่กับความสำเร็จของสังคมย้ำให้ยึดหลัก สาม ประโยชน์นะครับคือประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อประชาชนและต่อองค์กรเพื่อเติบโตอย่างสมดุลทั้งเศรษฐกิจสังคมและก็สิ่งแวดล้อมครับ
ให้พวกเราทุกคนมองว่าการที่เราได้รับทุนเนี่ย มันเป็นสัญลักษณ์ แล้วก็เป็น เครื่องหมาย ของ ความเพียร ความตั้งใจดีของพวกเรา นะครับ ซึ่ง สิ่งนี้ควรจะติดตัวเราไป ทั้งความเพียรทั้งความตั้งใจดีของเราเนี่ย นะครับติดตัวเราไปเนี่ยตลอดทั้งชีวิต เพราะว่าในที่สุดเนี่ยเราก็คงเป็นหนีไม่พ้นว่าเราจะสามารถที่จะมี กำลังใจ นะครับความตั้งใจ แล้วเราก็จะต้องเผชิญกับความ ล้มเหลว ล้มเหลวล้มเหลวก่อนที่จะสำเร็จ นะครับและก็ต้องอาศัยความเพียรเหล่านี้ในการที่จะล้มแล้วก็ลุกขึ้นทุกครั้ง
หนึ่งในนักศึกษาที่รับทุนนะครับนางสาวพิชยาดาบัญชาการก็บอกว่าดีใจมากที่ได้ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวอยากขอบคุณเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับนอกจากจะมอบทุนการศึกษาแล้วยังมีโอกาสในการศึกษาด้านอื่นๆเพิ่มอีกโดยเฉพาะการเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็อีกหลายอย่างปลูกฝังในการทำความดีผ่านโครงการจิตอาสานะครับแล้วก็อยากเป็นกระบอกเสียงให้กับทุนการศึกษานี้ให้น้องๆเนี่ยรู้จักและจะได้มีโอกาสในการรับทุนด้วย
หนูอยากเป็นกระบอกเสียงนะคะ ให้กับทุนการศึกษานี้ค่ะ เพราะว่าเอาจากที่ตอนหนูคือหนูรู้จักเพื่อนหนูรู้จักโปสการ์ดธรรมดาธรรมดาเลยค่ะ แต่ว่าหนูอยากทำให้คนอื่นรุ่นน้องหรือรุ่นอื่นๆรุ่นหลังนะคะ รู้จักทุนนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นทุนที่พัฒนาทั้งในคุณภาพด้านชีวิตของเรานะคะ แล้วก็คุณภาพทางครอบครัวคุณภาพทุก ๆ อย่างในชีวิตเลยค่ะ
ครับทุนการศึกษา ซี พี นะครับเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายและก็มอบโอกาสพัฒนาทักษะรอบด้านที่จำเป็นกับการทำงานในอนาคตการฝึกงานในเครือ ซี พี ด้วยนะครับใครสนใจครับสมัครขอรับทุนปีหน้าได้นะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอปพลาย ซี พี สกอลเลอร์ชิพ ดอท คอม นะครับตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมจนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า เลยครับ และนี่เป็นทั้งหมดของเนชั่นวิเคราะห์ข่าวครับ ลากันไปเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ